สวัสดีทุกคนครับ ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา 324 เสียง โดยเฉพาะสว 13 ท่าน ที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมาย ที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุดครับ ผมขอขอบคุณทุกแรงใจ ทุกแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคน แต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับ ในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน นั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ วันนี้เราพยายามทำทุกวิถีทางตามครรลองประชาธิปไตย เพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนอง เจตนารมณ์ของประชาชน